ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น วันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตื่นเถิด ลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ พลุสวาจาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปราปะเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานอาชีวตามกศีลตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอพรัมมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิสุกทัสนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิข้าพเจ้าขอสมาทานอาชีวตมรรคศีลตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดขอเจริญกุศลกรรมบทสิบงดเว้นจากอกุศลกรรมบทสิบเจริญบารมีสิบ เจริญบุญญากิริยาวัตถุสิบเจริญโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการอันประกอบด้วยสติปัฏฐานสี่สัมมัปปธานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้า โพชฌงค์เจ็ด อริยมรรคมีองค์แปด เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบัน บูชาแด่พระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะ ด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่ ซึ่งเป็นเรื่องยากมากที่จะมีชีวิตมาถึงขณะนี้เวลานี้ด้วยความปลอดภัย นั้นได้แต่หวังใจว่าจะมีโอกาสได้ร่วมกันศึกษาพระสัทธรรมต่อไป เพื่อก้าวไปสู่ความปลอดภัยและความพ้นภัย ด้วยการเจริญสัมมาทิฏฐิ อันหมายถึงว่าย่อมเป็นไปเพื่อสัมมาสังกัปปะไปจนถึงสัมมาสมาธินั่นเอง ก็คือการเจริญมรรคมีองค์แปด เพื่อเข้าถึงอริยมรรคมีองค์แปด ซึ่งเป็นทางสายกลาง เป็นทางอันประเสริฐ บังเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันประเสริฐเท่านั้นค่ะ ขณะนี้เราร่วมกันศึกษาในธาตุวิภังคสูตร เพื่อจะทำความเข้าใจในเรื่องธาตุหกนั่นเอง โดยเฉพาะอากาศธาตุ ซึ่งพระบรมศาสดาได้ตรัสเอาไว้ในธาตุวิภังคสูตรนี้ด้วย รวมทั้งพระสูตรอื่นๆอีก แต่ได้อัญเชิญเรื่องนี้มาเป็นเรื่องหลักนะคะ ตอนนี้อยู่ที่หัวข้อ สามร้อยหกสิบสอง ซึ่งได้จบไปแล้ว ในการที่พระองค์ทรงแสดงว่าภิกษุใดที่รู้ชัดว่าถ้าเราน้อมอุเบกขาอันบริสุทธิ์ผุดผ่องอย่างนี้ เข้าสู่อากาสานัญจายตนะ ซึ่งท่านเหล่านั้นได้ละจากจตุตฌานคือฌานสี่อันเป็นไปในกสิณเก้าอย่างนะคะ เว้นปริชินนากาศ ซึ่งเป็นกสิณที่สิบนั่นเอง เพื่อการก้าวล่วงกลัชรูปนั้น ในพระบาลีกล่าวไว้ว่า ก็เมื่อรูปยังปรากฏอยู่แล การจับย่อมมีขึ้นได้ เพราะรูปเป็นเหตุ แต่เหตุทุกอย่างนั้นไม่มีเลยโดยประการทั้งปวง ในอรูปฌาน เธอรู้ชัดดังนี้แล้ว ย่อมเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อความหน่าย เพื่อคลายกำหนัด และเพื่อความดับรูปทั้งหลายนั้นแล นี้คือเหตุที่เจริญอรูปฌานนะคะ แม้กรัชรูปจะเป็นสิ่งที่พระโยคีนั้นก้าวล่วงได้ด้วยอำนาจรูปาวจรจตุตฌานคือฌานสี่ก็จริง ถึงอย่างนั้น เพราะเหตุที่แม้รูปแห่งกสิณก็ยังนับว่าเป็นรูปมีส่วนเปรียบด้วยกรัชกายนั้นเอง ฉะนั้นพระโยคีนั้นจึงเป็นผู้ต้องการก้าวล่วงรูปกสิณแม้นั้นค่ะ แม้การเจริญรูปฌานและอรูปฌานนั้นก็จะเห็นได้ชัดแล้วนะคะว่าต้องละจากรูปฌานมาสู่อรูปฌานและอรูปฌานแต่ละขั้นแต่ละขั้นนั้นก็ต้องละเป็นลำดับกันไป โดยเห็นโทษของฌานเบื้องต้นแล้วเห็นคุณของฌานในลำดับถัดไป ในที่สุดนั้นก็เข้าถึงฌานขั้นสุดท้าย ในอรูปฌานคือเนวสัญญานาสัญญายตนะนั้นเอง ภิกษุนั้นจะไม่ปรุงแต่ง จะไม่คิดถึงความเจริญหรือความเสื่อมเลย เธอเมื่อไม่ปรุงแต่งไม่คิดถึงย่อมไม่ยึดมั่นอะไรอะไรในโลกเมื่อไม่ยึดมั่นย่อมไม่หวาดหวั่นเมื่อไม่หวาดหวั่นย่อมดับกิเลสได้เฉพาะตนเท่านั้นรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้วทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้วไม่มีกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้อีกต่อไปค่ะนั้นหมายถึงว่าท่านเข้าถึงความเป็นพระอรหันต์แล้วนั่นเองนะคะจากในข้อสามร้อยหกสิบสามถ้าภิกษุนั้นเสวยสุขเวทนาจึงรู้ชัดว่าสุขเวทนานั้นไม่เที่ยงรู้ชัดว่าไม่น่าหมกมุ่นรู้ชัดว่าไม่น่าเพลิดเพลินซึ่งตรงนี้คำว่าไม่น่าเพลิดเพลินนั้นหมายถึงรู้ชัดว่าไม่ควรเพลิดเพลินด้วยอำนาจแห่งตัณหาและทิฏฐินะคะนี้จากเชิงอรรถ ถ้าเธอเสวยทุกขเวทนาจึงรู้ชัดว่าทุกขเวทนานั้นไม่เที่ยงรู้ชัดว่า ไม่น่าหมกมุ่นรู้ชัดว่าไม่น่าเพลิดเพลินถ้าเธอเสวยอทุกขมสุขเวทนาจึงรู้ชัดว่าอทุกขมสุขเวทนานั้นไม่เที่ยงรู้ชัดว่าไม่น่าหมกมุ่นรู้ชัดว่าไม่น่าเพลิดเพลินในการพิจารณาโดยความไม่เที่ยงนั้นเป็นที่สุดของท่านเข้าถึงอนิมิตวิโมกข์นั่นเองนะคะในลำดับต่อมาข้อสามร้อยหกสิบสี่ ถ้าเธอเสวยสุขเวทนาจึงเป็นผู้ปราศจากกิเลสเสวยสุขเวทนานั้นถ้าเธอเสวยทุกขเวทนาจึงเป็นผู้ปราศจากกิเลสเสวยทุกขเวทนานั้นถ้าเธอเสวยอทุกขมสุขเวทนาจึงเป็นผู้ปราศจากกิเลสเสวยอทุกขมสุขเวทนานั้น เธอเมื่อเสวยเวทนามีกายเป็นที่สุดจึงรู้ชัดว่าเราเสวยเวทนามีกายเป็นที่สุดเมื่อเสวยเวทนามีชีวิตเป็นที่สุดจึงรู้ชัดว่าเราเสวยเวทนามีชีวิตเป็นที่สุดรู้ชัดว่าหลังจากตายไป เวทนาทั้งปวงไม่น่าเพลิดเพลินจากเย็นในโลกนี้ทีเดียวความเป็นพระอรหันต์ก็เป็นอย่างนี้นะคะข้อสามร้อยหกสิบห้าภิกษุเปรียบเหมือนตะเกียงน้ำมันติดอยู่ได้เพราะอาศัยน้ำมันและไส้ตะเกียงน้ำมันนั้นย่อมหมดเชื้อดับไปเพราะหมดน้ำมันและไส้และเพราะไม่เติมน้ำมันและไส้ใหม่แม้ฉันใดภิกษุก็ฉันนั้นเหมือนกันเมื่อเสวยเวทนามีกายเป็นที่สุดจึงรู้ชัดว่าเราเสวยเวทนามีกายเป็นที่สุดเมื่อเสวยเวทนามีชีวิตเป็นที่สุดจึงรู้ชัดว่าเราเสวยเวทนามีชีวิตเป็นที่สุดรู้ชัดว่าหลังจากตายไปเวทนาทั้งปวงไม่น่าเพลิดเพลินจากเย็นในโลกนี้ทีเดียวเพราะเหตุนั้นภิกษุผู้เพียบพร้อมแล้วอย่างนี้ชื่อว่าเป็นผู้ประกอบด้วยอธิฐานธรรมคือปัญญาอันยอดเยี่ยมนี้เพราะว่าปัญญาอันประเสริฐยอดเยี่ยมนี้คือความรู้ในธรรมเป็นที่สิ้นทุกข์ทั้งปวง ในเชิงอรรถนะคะคำว่าผู้เพียบพร้อมแล้วอย่างนี้หมายถึงผู้ประกอบด้วยอรหัตผลปัญญาซึ่งเป็นอธิฐานธรรมอันสูงสุดนะคะนี้จากมัชฌิมานิกายอุปริปันธาตสามารถไปศึกษาต่อได้นะคะส่วนความหมายในอีกความหมายหนึ่งก็คือความรู้ในธรรมเป็นที่สิ้นทุกข์ทั้งปวงนั้นหมายถึงพระพุทธเจ้าทรงประสงค์ญาณความรู้ในอรหัตผลเท่านั้นนะคะในพระสูตรนี้ ซึ่งสังเกตได้ชัดจากที่มีการเปรียบเทียบเหมือนตะเกียงน้ำมันที่ติดอยู่ได้เพราะอาศัยน้ำมันและไส้ตะเกียง น้ำมันนั้นย่อมหมดเชื้อดับไปเพราะหมดน้ำมันและไส้ทั้งสองอย่างหมดสิ้นแล้วโดยไม่มีการเติมน้ำมันใหม่แล้วก็ไม่ต่อไส้ใหม่ใช่ไหมคะแต่ปุถุชนนั้นมีทั้งเติมน้ำมันใหม่และต่อไส้ใหม่ค่ะ พระอรหันต์ทั้งหลายท่านเป็นผู้มีปัญญาอันประเสริฐยอดเยี่ยมคือความรู้ธรรมะเป็นที่สิ้นทุกข์ทั้งปวงแล้วค่ะในข้อสามร้อยหกสิบหกต่อนะคะข้อสามร้ หกสิบหก ความหลุดพ้นของภิกษุนั้นเป็นอันตั้งอยู่ไม่กำเริบในสัจจะเพราะว่าสิ่งใดมีความเลอะเลือนเป็นธรรมดาสิ่งนั้นเป็นของเท็จสิ่งใดไม่มีความเลอะเลือนเป็นธรรมดาสิ่งนั้นเป็นของจริงคือนิพพานเพราะฉะนั้นภิกษุผู้เพียบพร้อมแล้วอย่างนี้จึงชื่อว่าเป็นผู้ประกอบด้วยอธิฐานธรรมคือสัจจะอันยอดเยี่ยมนี้เพราะสัจจะนี้เป็นบรมอริยสัจคือนิพพานอันไม่มีความเลอะเลือนเป็นธรรมดา สัจจะอันประเสริฐสูงสุดที่เราจะต้องไปให้ถึง อันเป็นบรมอริยสัจคือนิพพานอันไม่มีความเลอะเลือนเป็นธรรมดาค่ะนี้คือเป้าหมายของบุคคลที่อยู่ในพุทธศาสนาจะต้องมีเป้าหมายอันสูงสุดเหล่านี้และต้องมีอธิฐานธรรมสี่ คือปฏิบัติตามในอริยสัจสี่อย่างต่อเนื่องเพื่อให้ถึงเป้าหมายอันประเสริฐสุดในพระพุทธศาสนาแห่งเราค่ะในข้อสามร้อยหกสิบเจ็ดอันหนึ่งอุปธิทั้งหลายของภิกษุผู้ไม่รู้แจ้งในกาลก่อนนั้นนั้นแลเป็นอันเธอสมาทานให้บริบูรณ์แล้วเธอละอุปธิเหล่านั้นได้แล้วตัดรากถอนโคนเหมือนต้นตาลที่ถูกตัดรากถอนโคนไปแล้วเหลือแต่พื้นที่ทำให้ไม่มีเกิดขึ้นต่อไปไม่ได้เพราะฉะนั้นภิกษุผู้เพียบพร้อมแล้วอย่างนี้จึงชื่อว่าเป็นผู้ประกอบด้วยอธิฐานธรรมคือจาคะอันยอดเยี่ยมนี้เพราะว่าจาคะอันประเสริฐยอดเยี่ยมนี้คือความสละคืนอุปธิทั้งปวง ในเชิงอรรถนะคะกล่าวไว้ว่าอุปธิในที่นี้หมายถึงอุปธิสี่ค่ะคืออุปธิคือขันธ์นะคะคือขันธ์ห้าที่ต้องสละคืนสองอุปธิคือกิเลส ทั้งสิ้นเลยนะคะทั้งกิเลสสิบเลยรวมทั้งที่เรียกว่าอาสวะอนุสัยทั้งปวงนั้นละค่ะ สามอุปธิคืออภิสังขารนะคะไม่ว่าจะเป็นปุญญาภิสังขารอปุญญาภิสังขารอาเนญชาภิสังขารก็ตามนะคะสี่อุปธิคือกามคุณห้าซึ่งอันนี้เราก็คุ้นชินกันดีใช่ไหมคะคือสีเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะนั่นเองค่ะนี้คืออุปธิที่ท่านเหล่านั้นได้สละคืนทั้งหมดเป็นผู้พ้นแล้ว ประดุจต้นตาลที่ถูกตัดรากถอนโคนไปแล้วเหลือแต่พื้นที่เป็นการสละคืนอุปธิทั้งปวงค่ะข้อสามร้อยหกสิบแปดอันหนึ่งอภิชฌาคือความพอใจความกำหนัดยินดีของภิกษุผู้ไม่รู้แจ้ง ในกาลก่อนนั้นนั้นแหละมีอยู่เธอละอภิชฌาคือความพอใจความกำหนัดยินดีได้แล้วตัดรากถอนโคนเหมือนต้นตาลที่ถูกตัดรากถอนโคนไปแล้วเหลือแต่พื้นที่ทำให้ไม่มีเกิดขึ้นต่อไปไม่ได้ความอาฆาตคือความพยาบาทความคิดประทุษร้ายของภิกษุผู้ไม่รู้แจ้งในกาลก่อนนั้นนั่นแหละมีอยู่เธอละความอาฆาตคือความพยาบาทความคิดประทุษร้ายนั้นได้แล้วตัดรากถอนโคนเหมือนต้นตาลที่ถูกตัดรากถอนโคนไปแล้ว เหลือแต่พื้นที่ทำให้ไม่มีเกิดขึ้นต่อไปไม่ได้ อวิชชาคือความหลงงมงายของภิกษุผู้ไม่รู้แจ้งในกาลก่อนนั้นนั้นแลมีอยู่เธอละอวิชชาคือความหลงงมงายนั้นได้แล้วตัดรากถอนโคนเหมือนต้นตาลที่ถูกตัดรากถอนโคนไปแล้วเหลือแต่พื้นที่ทำให้ไม่มีเกิดขึ้นต่อไปไม่ได้เพราะฉะนั้นภิกษุผู้เพียบพร้อมแล้วอย่างนี้จึงชื่อว่าเป็นผู้ประกอบด้วยอธิฐานธรรมคืออุปัสมะอันยอดเยี่ยมนี้ความสงบระงับราคะโทสะโมหะนี้เป็นความสงบระงับอันประเสริฐยอดเยี่ยมคำที่เรากล่าวไว้ว่าบุรุษไม่พึงประมาทปัญญาพึงตามรักษาสัจจะพึงเพิ่มพูนจาคะพึงศึกษาแต่ทางสงบเท่านั้นนั้นเพราะอาศัยเหตุนี้เราจึงกล่าวไว้ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจวาจานี้ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะกราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ